ความยากของตัวละครสองตัวเนี้ยคือเมื่อไหร่ที่มันรักกันน่ะ มันจะเล่นรักกันได้ประมาณหนึ่ง ความรู้สึกข้างในมันมากกว่าสิ่งที่สามารถแสดงออกได้
ค่ะ
เพราะว่ามันมีข้อห้ามของของตัวพันแสงที่แบบว่าถ้ามีความรักเนี่ยจะตายอ่ะพูดง่ายๆเดี๋ยวจะเจ็บปวดร้อนกระดูกแตกสลายอะไรเงี้ยทีเนี้ยต่างคนก็ต่างอยากที่จะแสดงความรักให้กันและกันแต่สุดท้ายมันทำมันทำไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกอีกความท้าทายหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่เป็นแบบ challenge ที่ยิ่งใหญ่ของตัวละครว่าแล้วเราจะนำความรักของเราไปสู่จุดหมายได้ยังไงในเมื่อมีข้อแม้ที่มันถึงชีวิตเขาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ ใช่ อืม
อย่างพี่เกดว่าท้าทายแล้ว ซี จี อ่ะ
ซี จี สวยมากๆ คือจะบอกว่าอย่างที่พี่คิงได้บอกไปตอนต้นนะครับ
ใช่
เรื่อง set design หรือว่าอะไรพวกฉากพวกอะไรพวกนี้หรือองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยมันเป็นละครที่สวยใช่ว่าเป็นละครที่สวยแล้วก็ปราณีตมากๆอะไรเงี้ยแม้กระทั่งหน้าตาของนักแสดงทุกคนเนี่ยเหงื่อสักเม็ดหนึ่งพี่คิงก็ไม่ยอม
ใช
อะไรเงี้ย
่
แบบ
สวยทุกเซตทุกฉาก
จะต้องซับต้องสวยผม
ถ้าพอสตรงไหนคือสวยหมด
ใช่จะต้องจะต้องสวยต้องหล่อต้องดูสวยงาม
ใช่ จริงๆค่ะ